เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายอับดุลเราะห์มาน อัลซุไฮบานี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทยเฝ้า เพื่อเชิญพระราชกระแสจากเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีซ อัลซาอูด มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ถวายหนังสือพระนิพนธ์ผ่านสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาด
What am I thinking? And
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหก นาทีพระราชทานพระวโรกาสให้นายตีแยรีมาตู เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้ากราบทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางเซซิลมาตูภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาที พระราชทานพระวโรกาสให้นางออนาซาซีฟ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้า
The last time was.